พรบุรุษพัฒน์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำพร้อมด้วยพันเอกสมหมายบุษบา ผู้บังคับการกรมพัฒนาที่สองในฐานะหัวหน้าคณะทำงานด้านกฎหมายกองทัพภาคที่สองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่สำรวจโครงการพื้นที่ป่าหนองกุงอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีพื้นที่ สามพันเก้าร้อย ไร่ เพื่อวางแผนกำหนดขุดลอกกันแนวป่าระยะทาง สิบ กิโลเมตรสำหรับใช้เป็นแนวป้องกันการบุกรุกแผ้วถางป่า และมีพื้นที่กักเก็บน้ำได้กว่า สองแสนสองหมื่น คิว อีกทั้งยังเป็นแก้มลิงกักเก็บน้ำไว้ใช้ทำการเกษตรให้กับเกษตรกรและแก้ไขปัญหาน้ำท่วม จากนั้นได้เดินทางไปยังโครงการพัฒนาพื้นที่บ้านบึงรีหมู่ที่สอง บ้านโกรก ตำบลหนองไข่น้ำ อำเภอเมือง เพื่อศึกษาความเป็นไปได้การนำพื้นที่ของเอกชน ที่ทำการขุดตักหน้าดินที่มีความลึกกว่า สิบ เมตรนำมาใช้สำหรับเป็นแก้มลิงรองรับน้ำจากตัวเมือง โดยมีพื้นที่กว่า หนึ่งพัน ไร่ ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบคุณภาพน้ำที่มาของแหล่งน้ำ และการศึกษาใช้เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งการพัฒนาแหล่งน้ำเป็นการเร่งด่วน ได้แก่การพัฒนาแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภค พร้อมกันนี้ได้เน้นย้ำให้ประชาชนช่วยกันใช้น้ำอย่างประหยัดด้วยค่ะ